ช่วงนี้นะคะใครๆก็เฝ้าระวังตัวเองป้องกันตัวเองให้ผ่านพ้นในการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ไปให้ได้นะคะตอนนี้เราทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอนนี้เราก็มีข้อควรระวังมาฝากทุกคนนะคะพอดีมีการวิจัยศึกษาค้นคว้าจากในทีมแพทย์จีนนะคะมีการสุ่มตัวอย่างผู้ป่วย 2,000 กว่ารายที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะพบว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะจำนวน 206 รายที่เสียชีวิตนะคะในเมืองอู่ฮั่นนั้น 85 คนเป็นคนที่มีเลือดกรุ๊ป A ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 63 เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ป่วยเลือดกรุ๊ป O ซึ่งมีเพียง 52 ราย ซึ่งกระจายอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยและเพศอื่นๆต่างๆกันไป ส่วนคนที่มีเลือดกรุ๊ปอื่นๆนั้นก็มีบ้างประปรายมีไม่มาก แต่ที่มากที่สุดคือเลือดกรุ๊ป A และน้อยน้อยที่สุดคือเลือดกรุ๊ป O เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดที่มีเลือดกรุ๊ป A นั้น เวลาเจ็บป่วยจะต้องดูแลได้รับการเฝ้าระวังดูแลอาการอย่างใกล้ชิดให้มากขึ้น ส่วนในทางตรงกันข้ามนะคะ เลือดกรุ๊ป O มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่ำลง อย่างเห็นได้ชัดเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเลือดชนิดอื่นๆ โดยงานวิจัยนี้ได้เผยแพร่บนเว็บไซต์เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ดังนั้นนะคะ คนที่มีเลือดกรุ๊ปโอนะคะ ไม่ใช่ว่าความเสี่ยงต่ำแล้วจะไม่ติด แต่ก็มีโอกาสติดแต่ว่าติดน้อย แต่คนที่มีความเสี่ยงสูงคือคนที่มีเลือดกรุ๊ป A เพราะฉะนั้นใครที่มีเลือดกรุ๊ป A ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ อันนี้รายงานข่าวจากทีมแพทย์หรือว่าทีมงานวิจัยของ ประเทศจีนนะคะ ซึ่งเผยแพร่อยู่บนเว็บไซต์ China Town Morning Post นะคะ ข้อมูลนี้เผยแพร่เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อเราทราบข้อมูลแบบนี้แล้ว คนที่มีเลือดกรุ๊ป A เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษนะคะ เหมือนกับว่าเรามีโอกาสติดเชื้อสูงกว่าคนเลือดกรุ๊ปอื่นๆ ถึงเลือดกรุ๊ป O มีโอกาสติดโรคต่ำก็จริง แต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองอยู่เหมือนเดิมนะคะ เลือดกรุ๊ปอื่นๆ ก็เช่นกัน ทางดีที่สุดเลยก็คือเราทุกๆคนช่วยกันระมัดระวัง ป้องกันโรคโควิด -19 หรือว่าไวรัสโคโรนาตัวนี้ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันพร้อมๆกัน เราจะได้มีสุขภาพแข็งแรง ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ หากเรามีข้อมูลดีๆ เราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมทราบในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ